บอกกับใจตัวเองว่าเหนื่อยก็พักถ้าเขาไม่รักก็พอ ไม่ต้องคาดหวังไม่ต้องเฝ้ารอ ให้มันท้อหัวใจ บอกกับใจตัวเองว่าเหนื่อยแล้วนะ เธอรักเขามากเท่าไร ถ้าเขาไม่รักถ้าหากเขาไม่ใส่ใจ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมกับการที่พยายามกับความรักความสัมพันธ์ เหนื่อยไหมที่จะต้องพยายามทำสิ่งนั้นเพียงแค่คนเดียว แล้วมันอาจจะเป็นเราคนเดียวหรือเปล่าที่พยายาม วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเขาคนนั้นของเราที่เรานึกถึงในตอนนี้ พยายามที่จะรักเราเหมือนที่เราพยายามที่จะรักเขาบ้างไหม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของพี่หมอกูณฐ์ไพ่ยิปซีนะครับ การที่เราดูไว้ก่อนรู้ไว้ก่อนมีเรื่องเดียวเลยครับ คือช่วงนี้ทุกคนมีความเขาเรียกว่าอะไรคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้จะต้องมีความเคลือบแคลงในใจอะไรบางอย่างอยู่แล้วว่าเราควรที่จะไปต่อหรือว่าเราพอแค่นี้การที่มาดูในคลิปนี้อย่างน้อยๆเราเองอาจจะส่องใจเขาได้หรือขยายเกี่ยวกับใจของเขาได้ว่าใจของเขายังอยากที่จะให้เราพยายามต่อไหมหรือในวันนี้เราพยายามอยู่คนเดียวนะครับก่อนอื่นตั้งจิต อธิษฐานให้ดีๆตั้งสมาธิให้ดีๆนึกถึงหน้าเขาไว้ แล้วเลือกไพ่กองที่เรียกเราได้เลยนะครับผมจะหยิบไพ่โดยที่ไม่มองนะครับมองไปแล้ว จริงๆผมก็ไม่รู้หรอกไพ่ใบไหนเป็นไพ่ใบไหนมันเป็นการสุ่ม แต่เป็นว่าไพ่กองไหนที่เรียกเราเลือกไพ่กองนั้นเอาไว้ให้ไพ่กองนั้นบอกความจริงที่มันเป็นพลังงานของเราให้ได้ชัดที่สุดให้มันได้ตรงที่สุดอธิษฐานก่อนเลือกนะครับไพ่กองที่หนึ่ง สองและสามส่วนใครที่อยากจะเจาะลึกอยากที่จะดูดวงส่วนตัวนะครับเพื่อที่จะมาไขจริงๆเลย ว่า สิ่งที่เรากำลังพบเจออยู่ในตอนนี้คืออะไรและเราควรหยุดหรือจะไปต่อเป็นพลังงานส่วนตัวสามารถทักมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้กดลิงก์หน้าโปรไฟล์แอดไปบ้านเขียวนะครับผมกดเพิ่มเพื่อนด้วยนะครับ เอาละตอนนี้เรามาดูกันก่อนไพ่กองที่หนึ่ง มาดูกันซิว่าความรักความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้มีเราคนเดียวที่พยายามหรือเขาเองก็พยายามของเขาเหมือนกัน หน้าไพ่ความพยายามที่เกิดขึ้นมันมีความพยายามนะไพ่เก้าไม้ไพ่เก้าไม้มันคือความพยายามที่จะทำนะครับมันคือความพยายามที่จะทำแต่อย่างเงี้ย มันพยายามอะครับ แต่ไม่สำเร็จ ยังไม่สำเร็จนะครับ ดูซิความพยายามนั้นเป็นของใครความพยายามที่เป็นอิสระความพยายามที่จะเป็นต่อไปและหนึ่งใบความ อันดับแรกเลยครับ อันดับแรกเลย คุณอะพยายามจนคุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกล้าแล้ว คุณก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเนี่ยจะปล่อยใจให้มันชิลๆแล้วนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกัน ฉันจะไม่กดดันในความสัมพันธ์ ฉันก็ยังที่จะแบบมีความรู้สึกดีมอบความรู้สึกดีๆให้ ฉันจะไม่กดดันเธอ ฉันจะทำให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์หรือความรักของเราในครั้งนี้มันเบาสบาย และฉันจะแบบว่าเขาเรียกว่าเทคสิ่งดีๆต่อไป เราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อย่างช้าๆ นี่มีพลังงานแบบนี้กันใช่ไหมครับ คนได้ไพ่กองที่หนึ่ง ซึ่งพลังงานนี้ครับ เกิดขึ้นแค่เราคนเดียวครับ เขาเองไม่ได้สนใจหรือว่ารับรู้ครับว่าเราจะทำอะไรยังไง ไม่ว่าเราจะเป็นอิสระหรือไม่เป็นอิสระ เขาก็ไม่รับรู้ ไม่ว่าเราจะมอบความรู้สึกดีๆให้ ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ เขาก็ไม่รับรู้ครับ วันนี้คุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวครับ มันไม่ใช่พลังงานที่แย่เลย คุณพยายามต่อไปได้ เพราะว่าหน้าไพ่ขึ้นมามันไม่ใช่พลังงานที่แย่ครับ แต่ถ้าสมมติวันนี้ใจของคุณคาดหวังว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ คาดหวังว่าเขาเองน่าจะมอบความรู้สึกดีๆอะไรบางอย่างกลับมาให้เรา อันเนี้ยมันจะกลายเป็นดาบที่มาทิ่มแทงทันที เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำอยู่ ถ้าหากวันนี้คุณไม่ได้เจ็บปวด คุณทำต่อไปได้ครับ แต่ถ้าสมมติคุณมีความคาดหวังเมื่อไหร่ คุณจะเจ็บปวดทันที ไม่แนะนำนะครับ จากหน้าไพ่อาจจะเป็นคุณคนเดียวที่พยายามอยู่ แต่คุณไม่ต้องซีเรียสอะไรนะ แม้ว่าแม้ว่าถ้าคุณทำอยู่คุณมีความสุขคุณทำต่อไปได้เลย แต่ถ้าสมมติคุณวันนี้คุณคาดหวังว่าเขาเองจะทุ่มเทอะไรกลับมาด้วย อันนี้อาจจะผิดหวัง เพราะฉะนั้นอย่าหวังในส่วนตรงนี้นะครับ ไพ่กองที่หนึ่งเหมือนนิ่มเนาะ แต่แอบเจ็บ อ่ะ ต่อไปไพ่กองที่สองมาดูกันซินะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรอะครับ เราควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะเราอยากรู้จริงๆว่าความพยายามของเราเนี่ยเป็นเราฝ่ายเดียวหรือเขาก็พยายามด้วย ไหนดูซิ หน้าไพ่ราชาดาบ ทำไมเขาโผล่มาตึงๆอย่างแรกเลย ไหนดูซิ ไพ่ราชินีไม้ ไพ่สี่ไม้และอีกหนึ่งใบไพ่สองไม้ หน้าไพ่ต้องบอกแบบนี้นะ ดูเหมือนเขาเองก็จะพยายาม เขาจะพยายามเนาะ แต่เขาจะพยายามในแบบของเขา เขาค่อนข้างที่จะมีแนวคิดเป็นของตัวเอง มีอีโก้นั่นแหละนะครับ มีอีโก้นั่นแหละ เพราะฉะนั้นถามว่าเขาพยายามไหม เขา เขาเห็นค่าอะไรบางอย่างที่เราทำนะครับ เขารู้สึกโอเคอะไรบางอย่างที่เราทำ จริงๆเราก็ทำด้วยภาวะของความไม่กดดันหรือไม่อะไรบางอย่างด้วยซ้ำไป ถ้าวันนี้คุณชิลและสบายแล้วตัวเขาเองไม่ได้ชิลหรือสบายนัก เพราะว่าถามว่าอะไร หน้าไพ่ราชาดาบขึ้นมาด้วยความคาดหวังอะไรบางอย่างที่ที่มันกลายเป็นเขาเรียกว่ามันกลายเป็นความตั้งมั่นความคาดหวังที่สูงเกินไปในขณะที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่ตัวเราเองไม่ได้มีความตั้งมั่นขนาดนั้น จะบอกแบบนี้แม้ว่าจะดูไม่มีปัญหาแต่เมื่อความสัมพันธ์ในความคาดหวังที่แบบว่ามันไม่ balance กันมันอาจจะทำให้มันมีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างที่ว่ามีปัญหาที่ขรุขระปัญหาที่ขรุขระคืออะไรอย่างแรกเลยครับคุณพยายามมองห้ามมองข้ามปัญหาของเขาถ้าวันนี้คุณมองข้ามต่อไปได้เรื่อยๆมันไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าวันนี้คุณไปสะกิดใจหรือเอ๊ะอะไรบางอย่างที่เขาทำเมื่อไหร่อะครับคุณจะเจ็บหัวทันทีเพราะฉะนั้นหากมองข้ามได้มองข้ามเลยนะครับ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่เรียกว่าดูได้ชัดที่สุดหรือชัดเจนอะไรบางอย่างที่สุดเลยนะครับนะเพราะเห็นรายละเอียดอะไรบางอย่างของพลังงานแต่ละคนแม้ว่าจะเป็นพลังงานรวมแต่มันชัดมากจริงๆนะครับต่อไปไพ่กองที่สามมาดูกันนะครับว่าเราควรจะทำยังไงในความสัมพันธ์เพราะความสัมพันธ์นี้เราพยายามคนเดียวหรือเขาเองก็พยายามด้วย นะไพ่ขึ้นมาหกไม้ สามไม้ไอ้สามเหรียญ สิบถ้วยและหนึ่งไม้ถ้าวันนี้ถามว่าเป็นอย่างไรใช้คำนี้ครับ คุณทั้งคู่พยายามกันนะครับคุณทั้งคู่พยายามกันนะดูเหมือนว่าจะพยายามได้ดีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าไพ่ใบนี้เป็นอย่างไรใช้คำนี้นะครับคุณทั้งคู่กำลังจะพยายามทำอะไรบางอย่างให้มันดีขึ้นแม้ว่าเราเองอาจจะสับสนในความพยายามของอีกคนหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งเขาก็พยายามในทิศทางที่เขาคิดว่ามันถูกและมันใช่หน้าไพ่เกิดผลลัพธ์ที่ดีมากๆในวันนี้หากตัวคุณเองมีความคาดหวังอะไรบางอย่างหรือมีความเขาเรียกว่า คิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์มันมีโอกาสใหม่ๆหรืออะไรบางอย่างดีๆที่มันจะเริ่มต้นทั้งคู่หากเปิดใจคุยกันนะครับทุกอย่างดีมากหน้าไพ่พลังงานทั้งหมดสี่ใบคือพลังงานที่ดีมากๆนะครับเริ่มจากใบแรกขยายใบแรกสามใบเป็นพลังงานที่ดีทั้งหมดในความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นไพ่กองที่สามยินดีด้วยครับคุณไม่ได้พยายามเพียงแค่ฝ่ายเดียว ไม่ว่ามันจะยังสำเร็จหรืออาจจะยังไม่สำเร็จหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่อย่างน้อยๆคุณเองไม่ได้ทำสิ่งนี้อย่างเดียวครับผมคุณสามารถที่จะไปต่อพากับเขาได้และในวันหนึ่งคุณจะประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์ยินดีมากๆครับไพ่กองที่สาม อิจฉาจัง นะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆความสัมพันธ์ส่วนใครที่อยากจะเจาะลึกอยากที่จะดูดวงส่วนตัวจริงซึ่งมันเป็นเรื่องเฉพาะสำหรับคุณจริงๆจะสามารถทักที่จะมาจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะครับเดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะดูแลให้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจพี่หมอด้วยนะครับ